เป็นพญาน้อยสมตลาด ตลาดมืดหลวงพระบาง แต่บ่มืด อืม สว่างด้วยแสง แอล อี ดี อืม ต่อรองเป็นเงินบาทได้เลย เฮ้อบาทนะหืมนี่ลงยา <coughs>
ออกไปทางสี่แยกเลย
อืม
แยกสี่ไปสี่แยกเลย
มีมาเบิด
อยู่หัวมุมเลยห้างอเมซอนนั่นน่ะ
มาเทิงเทิงกัน
โอ้นี่นี่ยางไปอยู่อยู่ฝั่งซ้ายนี่นี่นี่
เทิงลาวเทิงลาวเทิงไทยเทิง
สารพัดทุกอย่าง
เออ มันมาง่ายเด้มาง่ายไปง่ายหลายเด้ถือว่าหลายเด้คนเนาะอืมอืมอันนี้ของประดับเด้ hand hand handmade handicraft คุณผ้าซิ่นอืมซิ่นหลวงพระบางตันเห็นก็ซื้ออืมซื้อเสื้อซื้อฮอดแล้วหลวงพระบาง คุณฮอดแล้วบ่มันรอดแล้วเด้วันนี้ดิมาแต่แมวเด้มาแต่แมวแต่ย่างเด้เพราะว่าของแท้บ่เงินนะซั่นว่าว่าไม่บ่บ่แท้ว่าซั่นเขาว่า แท้เบิดเนาะอืมกระเป๋ากระปิว handmade ขึ้นกันนะฮะจักบาทอนุสรณ์ถามมาดูตรงนั้นเลยอืมเยอะๆๆอืม
งามบ่ปานใด
งามเด้
งามดีเนาะ
ไปแล้วเย็บผ้า
ถ้าจะเอาหยังสารเนี่ย
เออ ไล่ไปเลยผือ
ถืออ๋อ
เป็นผือไว้ซั่น
ว่ามันผือได้อคนไหนพื้อ
เมื่อ
พื้อ
เอากับพื้นด่าผือบ้านเฮานั่น
เออต้นต้นต้นผือล่ะ
เออ
ต้น
เออ เจ้าสำเนียงหลวงพระบางก็เลยพื้อเออเท่าใดแล้วเนี่ยอันหนึงจักบาทโอ้หกร้อยบาท
อันใดผืออันใดพื้อ
handmade เด้ handmade
เฮ็ดเองบ่นี่ทักเอง
เว้ยบ่มันรับมาบ่เนาะ <laughs>
นั่นถ้าขนาดให้หลวงพระบางเขายังบ่เสือมือเด้
เออ แน่นั่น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 อืมแน่บ่เสีย นี่ดิสองหมื่นห้าพันกีบเป็นกีบเป็นกีบเป็นบาทต่อรองได้สบายดีหลวงพระบางของฝากของต้อนเออถนนคนเดิน Walking the road Is near uh, the palace of Anubong, is last king of หลวงพระบาง City ไม่หยังสร้างน้อยสร้างน้อย ตัวจักบาทละสร้างน้อย เป็น ส่วนมาก ส่วนมากมีแต่แมวเนาะ
โดยแม่
แมวว่าเจ้าค้าขายเก่งเด้ หน้าแน่ เงินคือขนาด นะ เงินค้ำกำแก้ว โอ้โหมีหอดสมเด็จตัวนี้มาเบิ่งแม่คือมักสมเด็จ แท้เลย อืมนั่น หลายภาษานี่ได้แลกแม่อยากแลก เพื่อได้ได้เงินล้าน ก็ได้
เราไม่ได้เตรียมมา
นี่เป็นถนนคนเดิน วันนี้ แปดค่ำ Is trip หลวงพระบาง อืมอืม โอ้อากาศเย็นด้วยนะ อืม พันบุญหลวงพระบางคือสิ้น พันบุญ ห้านอาหาร อืมอันนี้แมวเนี่ยมาแต่ ล่าวสูง เขาเอิ้นล่าวสูง มี a destination of Hmong is Hmong as for hand business everywhere in the world. โอ้บักข้างนี่นี่บักข้างหนังสติ๊ก หนังสติ๊กบักข้าง
ขนาดรู้สึกว่ามันมีห้างกาแฟอยู่ด้วย
เออ บ่ อืม คน ฝรั่งมาเที่ยว พวกละหลายล้าน เงาเกือบก็มีหันนี่ เกือบน้อยเกือบใหญ่ กระเป๋าผ้าย
带出来是太好看。
<coughs> เอ้า โอ้โห โลกมันกลมจริงๆเลย <laughs> เออ Live from Facebook เลยนี่เอ้า โอ้โหเห็นเห็นอยู่เห็นขึ้นเรือมา
เห็นตอนไหน
เห็นขึ้นเรือเอ้าซูมซูมซูมอยู่ในเรือนู่น <laughs> เดี๋ยวว่าจะเอาไปแบล็กเมย์อยู่เดี๋ยว <laughs> มาไหม
แล้วไปกินกาแฟที่วังไม่เห็นชวนเรานะ
เฮ้ยเออเฮ้ยนี่พี่เด็กหัวหน้า พักได้ล่ะ
ครับผม
พักใส่
อยู่นี่แหละผมไอ้อย่าง
หืม
หลวงพ่อซอยไหนล่ะครับ
พูดจักกี่ใส่เพิ่นพาไป <laughs> ผู้จัก
อยู่วังเก้าบ่ผม
หืม
ภาควังเก้าบ่
วังเก่าวังเก่าเด้อ
วังไอ้วังเพชรราช
โอ้
บอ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 แมน
ก็เห็นไปนั่งกินกาแฟตรงนั้น
โอ้บ่ได้อันน่ะเออมันไปเช็คอินนี่ซื้อ
โอ้
เออมันแปดดาวพุ่นอยู่หั่น เออโลกกลมจริงๆอันหลวงพ่อประกายได้ซั่นเมื่อเช้านี่เห็นแวบๆอยู่ปั๊มน้ำมันเด้
อันหลวงพ่อหลวงพ่อประกายน่ะไม่ไม่ได้มา
ฮะ เอ้า
หลวงพ่อประจักษ์ อ่าอาจารย์เวชอาจารย์เดช
สร้างว่า มานี่
มานี่
อ่ะ
อยู่โรงแรม
เอ้าหลวงพ่อประกายเห็นอยู่แวบๆอยู่เมื่อเช้าเด้เออเห็นอยู่ปั๊มน้ำมันอยู่หนองคายไป เออแปลกแปลกแปลกเออไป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 โอ้ย ไปก็ว่าสิบ่ได้มาดอกเพิ่นพามานี่ <laughs> มามามา อืม Is monk the walking they have bowl and the umbrella สบายดีหลวงพระบางอืม บ่มันรอดแล้วเด้ฮอดแล้ว อืม is arrived โอ้ นี่เดี๋ยวภาพ สีภาพสันนะ เอาโอ้ลูกเอามานอนอยู่บัดนี้อืม มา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  นี่ แนวอยู่แนวกินบักม่วงก็มีไป เอาเป๊ปซี่ก็มีเป๊ปซี่เปิดไหม เป๊ปซี่เปิด เศร้าบาท อืมพ่อใจก็ซื้อ เดี๋ยวสิไปถามว่าฮะ บ่บ่อยากดอกพ่อจังเอา พ่อจังเอาเอ้าอากาศดีแต่บัดนี้เย็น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  โอ้ umbrella umbrella so nice same บ่อสร้างบ่อสร้างกลางจ้อง อืม นี่มาจากภูสูง ลาวสูง อืมใหญ่ พูดอ่ะ อืม ว่า ประดับประดับร้าน กาแฟสิครับ อืม มีแต่ร้านขายเครื่องอันนี้เนาะ เอ้า อันนี้ป้องแป้งป้องแป้งก็มีแต่ โอ้บักกะต้อ บักกะต้อ <laughs> ก็จะเอิ้นบักกะต้อบ่เอออัน หวายลูกหวายเด้ บ่ลูกหวายบ่ เตลูกหวายขวงมองห่าง ก็บอกซื่อๆบ่คือแม่นอีหลี สบายดีหลวงพระบาง อืม
ร้อยยี่สิบ
นั่น ร้อยเศร้า มีเงินร้อยเศร้าก็ได้อันได้ล่ะ ไม่ยังล่ะ
อันนี้โอ้บอส
อัน พากันเปื้อนบ่
โดยว่าจะเป็นแม่ครัว
โอ้ พากันเปื้อนเออเอากันต่อรองกัน ล้มกันเอา โรงแรม อือหือหมูกระทะก็มีนี่ This night market walking street in the หลวงพระบาง Here. พุทธโรงแรมดอกไม้ลาว Blossom Hotel ลาว Blossom อืมนี่ภาษามงนี่ภาษามง ภาษามง ภาษามงมีนั่นเด้ออก วี โอ เอ เด้ อืมออก วี โอ เอ เพิ่นมง เว้าคือกันเบิด เพราะมันเป็นเผ่าเด้ นี่แม่นเบิดแหละว่ามันว่ามันคนมงเด้คนลาวแท้ๆบ่หลวงพระบางเลย เอากระเป๋ากระปิวบัด หลายโพด ปาดเถอะ นี่บ่ เออก็ย่าเขาดอกไป เอากระย่างตัวโอ้ยอย่าไปกดดันเขา มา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  อย่าไปกดดันเบิ่ง วิถีชุมชน
สบาย
นี่ จงเจงจงเจงเดี๋ยวมาแต่ประเทศ มาแต่ปักกิ่งบัด อืมพี่เขาจะมากินเขาอีพี่เนาะ เอ้ามีลูกอยู่ตัวนี่ อ่านอนอยู่ก็มีหั่นนี่โอ้ยหลาย
อ่า
ตะลิตนเนาะ ตะลิตน ทำมาหากิน พูด โอ้มีจอ แอล อี ดี โฆษณา Night Market อันนี้โรงแรมตัวนี้ โรงแรมหยัง โรงแรมบ้านพัก ที่มีเก่าอยู่ ปาดรถจักรคือหลายแต่รถจักร รถจักร จอต่อ อืม สวนลาดแรง อิหยัง สวนลาดแรงโอ้ ขี่รถจักรมา มาหากินข้าวค้าขาย ย่างเบิง คนเบิงคน ตอนโควิดคือสิมิดเนาะ เขาเจ้าก็ย้านคือกันเด้ เออ
แล้วพี่นั่งรถเบอร์อะไร
แต่บ้านเฮาก็ยังนั่นเนาะ
เบอร์สี่ผมเบอร์
เด้มาแต่ไสอีกนี่ พูดเอา พูด อันนี้ก็อันนี้ก็ทริปหนึ่งเด้นี่ มาจากไทยคือกัน Easy access for this this gay นี่คนหลวงพระบางสินุ่งสิ้น คนเอเลี่ยนสินุ่งแล้วแต่สมูทตี้ สองแสนห้าหมื่นกีบ The traffic traffic in the World Heritage is from Mekong River. It's Mekong River in in Laos, not its border. อืม มา yeah อือหือ ลุ่มพุ่มภูโออเมซอน เอสอัมคาเฟ่อเมซอน นครหลวงพระบาง It is branch of Thailand. ว้าว เย็นเจี๊ยบ เย็นเจี๊ยบ อืมโอ้ครูบาก็มาแต่ อ๋ออเมซอนนี่ใส่คือกันเบิดเว้ย ฮะคือกันเบิดตัวนี้ ยูบ่ บ่เอาแอร์เอาโอโอเอา open air ห้านกาแฟอเมซอน อยู่หลวงพระบาง เป็นสาขาของ แบรนด์ของประเทศไทย อยู่สี่แยกนครหลวงพระบาง <laughs> อืม เป็นเมืองมรดกโลก ที่ห้ามก่อสร้างมีตึก สูงสูง เกินนี้ ผู้คนสัญจรไปมาก็โดยรถจักร รถจักรรถถีบ ก็มีให้เช่ามีบริการ น้ำก้อน มิเนอรัล อ่ามินิโร น้ำก้อนนะว่าน้ำแข็ง <laughs> น้ำเป็นก้อนเขาเรียกว่าน้ำแข็งน้ำแข็งเนี่ยรถมาส่งน้ำก้อน น้ำก้อนมิมิเนอรัล อ่าขั้นเป็นธรรมชาติเป็นน้ำก้อนน้ำแร่ ระวังคนเดิน ขวมทาง เออ นี่ไป อ่านได้แล้วเริ่มสิอ่านได้แล้ว รอคนมานำเพื่อนไปกินข้าว ตามทริปของ อืมการเดินทาง มาหลวงพระบางง่าย ด้วยรถไฟความเร็วสูง อืม โอ้ ว่ามีมิเตอร์คือกัน ไม่ยัง บริเวณนี้เด็ดขาดห้ามทิ้งขี้เหงื่อ ใส่บริเวณนี้เด็ดขาด เรียกว่าห้ามทิ้งขยะตัวบริเวณนี้ This area not show about the waste ไป คนไทยคนลาวคนจีน คนฝรั่งมาจากวังเวียง มีรถไฟ สองขบวนแต่ละมื้อ ออกหกโมงเช้าแล่นหัน สามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่มาสิบเอ็ดโมง อ่า อยากซ่าจักหน่อยร้อย ห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ถนนเจ้าฟ้างุ่ม เจ้าฟ้างุ่มโรด อ่า เจ้าฟ้างุ่มเป็น อ่ากษัตริย์ องค์ที่ใดก็ลืมไปแล้ว ของหลวงพระบาง ถนนเจ้าฟ้างุ่ม เดี๋ยวนี้ก็เป็น เมืองมรดกโลก ที่บ่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ อืม อยู่หน้าร้านก็สิมีอันนี้ นี่ มีขันบักเบ่ง ขันบักเบ่งสิบูชา บูชาอยู่หน้าร้าน อืม ใช่ล่ะมองก็ย่างเข้าไป คือบ่มีบัดนี้ อ่า เมื่อยแล้วย่างเมื่อยแล้ว ย่างเข้าไปไปหาหม่อง สงบสงบ เป็นมุมสงบสงบเอ้ามีป่าคราบพร้อม อืม มีบ่อป่าคราบพร้อม โอ้ เป็นลานคนยาง อืม อ่ะ ยามมื้อเช้าสิมี จั่วน้อย มาบิณฑบาตแถวนี้ มีแม่ค้าขาย เครื่อง ให้ใส่บาตร อืม ถนนนี้มีวัด ในหนึ่งตารางกิโลเมตรสิมีวัดอยู่ประมาณสามวัด มีวัดมีวัง หลวงพระบาง is the temple and the palace in หลวงพระบาง So heritage is today. อืม ครูบาก็มา ถ่ายทอดสดได้เบิ่งซื่อเด้อละย่านอินเทอร์เน็ตบ่เบิด ซื้อโรมมิ่งมาตั้งสิบกิกคุณลองพอสอน อยู่อเมริกาเป็นได้ สำบายดี มาหาเพิ่นพามาเลี้ยงเณรมื้ออื่น มื้ออื่นเพิ่นสิพาไปวัดผาโอมีพระภิกษุสามเณร อ่าอยู่วัดสามร้อยกว่ารูป เพิ่นว่าสิไปเลี้ยงเฝอบัดนี้ใช้ต้องใช้งบประมาณ สองหมื่น บาท two thousand อ้าว no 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 twenty thousand Thai baht is for um give um the lunch the noodle To monks and novice in วัดผาโอ in วัดผาโอ in หลวงพระบาง is many time about the มะพระมหาพุทธิพงศ์ or พระมหาอาจ is he is uh, often he's coming all month is tomorrow can be to travel around the หลวงพระบาง again. Thank you for watching.